โอ้ยโอ้ยตัวใจเยอะมา เย็ดโดสามหมื่นหก เอาว่ะ โอ้โหแล้วมันไม่หยุดมันมาแบบไม่หยุดยั้งมันมาแบบไม่หยุดยั้ง รอบสุดท้าย โอ้โห สี่หมื่นห้า
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปากา มีผู้หญิงสวยมา เอาทองคำมาหลอกล่อ มาบอกให้สึกผีคนมายืนรอหลวงปู่คำพันท่านขอสึกไม่ได้หรอกสีกา
อ่าแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม fortune rabit นะครับผมอ่า
Okay.
วันนี้เรามาดูที่ห้าร้อยบาทนะครับผมอ่างบน้อยนิดนึง นะครับผม ตารางการจ่ายดูไม่ได้ด้วยโอเค อ่ะเดี๋ยวผมเราเริ่มเริ่ม bet ที่สัก สักสี่สิบห้าสิบก่อนละกันอ่ะ แล้วผมเกมนี้ก็น่าจะคล้ายๆเกมออกละมั้งเกมวัวเกมเสืออะไรทั่วไปนะอ่ะแล้วก็แล้วจะโดดเลยปะเนี่ยมาถึงดอกแรก อ่ะแล้วมันโดดเลย โอ้โหแปดทีอ๋อสมุนแปดหมุนฟรีแปดทีเหรอ อะไรอ่ะ ต้องให้ได้ห้าอ๋อห้าอันถึงจะวินถึงจะจ่าย ห้าอันถึงจะจ่ายเหรอ ถ้าอย่างงี้ก็ได้ยากเลยดิ เออได้ยากที่ไหนล่ะมาแล้วนี่ไง นี่ไง แล้วรับไปเต็มหมื่นหนึ่งแล้วเข้าเลย โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะได้ยากนะเนี่ย ใช่ป่ะเพราะเพราะมันต้องได้ห้าอันอะถ้าไม่โผล่ห้าอันก็ไม่ได้เออนี่ไง เออไม่มาเลยต้องให้ได้ห้าอันโอ้โห เราสุดท้าย เราสุดท้ายโอ้โหไม่โผล่เลย แต่ดอกท้ายมันให้เยอะอยู่นะหูตอนเข้ามาแรกๆดอกแรกก็ให้เลย โอ้โห ดอกแรกมาก็ให้เลยว่ะ โอ้โห แต่มันต้องแต่มันต้องเข้าห้าตัวนะผมว่ามันอาจจะยากนิดนึง แต่แม่งมาว่ะ แต่แม่งมาให้ผมว่ะเออ แล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นนะผมโอ้โหหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหมื่นเออหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เราผมขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะผม <coughs> ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยนะ <coughs> ไปครับผมต่อครับ อ่ะแล้วมันจะโดดอีกรอบเลยปะนี่ เอาไม่โดด ไปครับผม ไปครับผม เอาโดดมาเอาโอเค ไม่มา เออมาหน่อย ได้มาหมื่นแปดโอเค หมื่นแปดร้อยครับผม เหลืออีกสี่ที เหลืออีกสี่ทีนะ โอ้โหไม่มา เออต้องมาหน่อยแล้วตัวจ่ายเยอะเรามาด้วยไงประเด็นนี่ไงอุ้ยสี่หมื่นเจ็ด ยัดแค่เอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะ แล้วผมเห็นเกมใหม่ใน พี จี กำลังจะมาในไม่ช้าแล้วผมเตรียมเตรียมรอดูกันเลยนะผม แม่ เตรียมรอดูกันเลยนะผมโอ้โห เราประเดิมมันก่อนเลยครับผมไปครับผม กระโดดขนาดนี้ กระโดดขนาดนี้อุ้ยแล้ว อ๋อถ้าอันนี้อันนี้ถ้าถ้าถ้าได้ห้าตัวก็คือก็จะได้เหมือนกันเนาะ โอเคโอเค ไม่พอเออสามร้อย ขอเทอร์โบเลยแล้วกัน แล้วมันโดดไหมอ้าวโอเคโดดอีกแล้ว โดดไม่ยั้งเลยว่ะ หืมขาดตัวเดียว โอ้โหขาดตัวเดียวอีกอะ เออมาหน่อยมาหน่อย เออสองพันแปดร้อยห้าสิบ ตื่นเต้นกับเกมใหม่เนี่ยผมอยากลองเกมใหม่มากเลย เห็นบอกว่าจะมาแล้วนะผม โอ้ยโอ้ยตัวจ่ายเยอะมา เย็ดโดสามหมื่นหก เอาว่ะ โอ้ยแล้วมันไม่หยุดมันมาแบบไม่หยุดยั้งมันมาแบบไม่หยุดยั้ง รอบสุดท้าย โอ้โห สี่หมื่นห้ามาฟักโต๊ด โอ้โห เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม โอ้โห แตกแสนว่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมผมก็ fortune rabit เอาเรื่องครับเอาเรื่องโอ้โหเอาไว้เจอกันครับผม See you goodbye.